สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิศวะบ้านนอก วันนี้ EP นี้ผมจะพามาทุกคนมาชม ควายที่ควายนาคาเฟ่นะครับผม ที่นี่อยู่ที่อำเภอสว่างอารมณ์ไหมพี่ สว่างอารมณ์ครับผม มีพ่อพันธุ์ก็จะมีป๋าแสนแล้วก็ตัวอื่นด้วย เมื่อกี้ก็ไปนั่งกินข้าวฝั่งนู้นมา แล้วมัน ก็จะเป็นทางเดินนะครับผม ทางเดินไป นี่บันได โอ้ พื้นที่กว้างมากเลยนะครับเนี่ย นู่นนะครับผมที่นั่งกินข้าว บรรยากาศดีมากเลย เฮ้ย สะพานมันเอียง นี่ครับผมสะพานมันเอียง พาทางหลังมาครับ พี่วิเชียรมากับกำนันนะครับผม กำนันอยู่ที่สระโบสถ์ ลพบุรี
เดี๋ยว ป่าโยงแอ เนี่ย นี่นะ เดี๋ยวขวาโยงแอ
โอ้ตรงนี้เย็นจังเลย
มันทำไมยุ่งวะ นี่คือช่องลมเข้า
ควายเยอะจัดเลย โอ้โหแม่นี้ก็น่าจะ140กว่านะครับผม140 105 140แล้วพี่นะ
140นั่น
น่าจะได้ครับ
นี่ก็150ก่อนฟาร์มเคยยุ่งดิน
นี่เดี๋ยวพาเดินชมคร่าวๆผมไล่ทุกตัวผมไม่หมดแล้วเลยนะ โหเยอะจัดเลยอันนี้ลูกใครต่อลูกใครไม่รู้เนี่ย
ลูกควาย
น่าจะเป็นลูกพ่อพันธุ์ในคอกนะครับผมในฟาร์ม ไอ้บ่อน้ำเมื่อกี้เขาให้ลงไหมพี่
บอกอยู่ทางนี้มั้งเดินไป
นี่ควายฝากผสม
หน้าแล้ว
มาฝากไว้นี่เลยเหรอ
ครับ
ไหนพ่อพันธุ์อยู่ไหนนะผสม
แล้วก็อยู่ริมนู้น
เออไอตัวนั้นนอนสวยนะตัวนี้ เนี่ย ดูดิ
โหสวยเลยตัวนี้
ไอ้นี่นอนสวยอะ
ตัวใหญ่เลยนะ
เออ
ผมยุ่ง ตัวโม
อ๋อนี่เขาจะมีแผ่นป้ายนะผมเวลาควายมาฝากผสมนี่ก็จะมี
ขำๆหมดเนี่ย
ป้ายควายฝากผสมแสงเงินเจ้าของ มะเตงกาญจนบุรีอ๋อ
นี่น่าจะเป็นทองคำป่ะ
นี่เจ้าทองคำนะครับผม
โอ้โห ดูคอ
อืม
ไอ้ลูก หลายปีแล้วมั้งเนาะพี่นะ
6-7 ปีได้แล้วมั้ง
นี่ครับผมบรรยากาศ รอบคอก ไม่ร้อนเลย
คือว่าแล้วนะกล้องก็มี กล้องเขาก็มีดูอยู่
อืม อันนี้พ่อพันธุ์เขาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้เข็นควายมาผสมที่นี่เลยเหรอ
ไม่เหมือนเลยผม
โอ้แต่แม่นี้สวยดีจังเลยอะ กะน้อยด้วยพี่
ไอ้นั่นสวยจัง
ครับ
ไอ้นั่นเผือกขาวนี่เผือกแดงๆนวล ต่างกันนิดนึง
โอ้โห
ตัวนี้เขาสวยนะ หน้าตาสวย หูใหญ่
ใหญ่นะพี่ น่าจะ2 ปีหน่อยๆเองมั้งพี่
มาจากขอนแก่น
ฟันคู่แรก อะไรร้อนเหรอลูก ร้อนเลยดิ อ๋อมันมีลูกด้วยตัวนี้
นครราชสีมา
โอ้แม่นี่คอกใหญ่ยัง
ตัวนี้ตัวไหน
ฝากผสมนี่อ๋อแล้วนี่พ่อพันธุ์เหรอเนี่ย
ไม่ใช่10 แสนป่ะ 10 แสนป่ะ
น่าจะ10 แสนเนี่ย65น่าจะได้นะพี่นะ ควายเก่ามันก็ดูแบบมีเสน่ห์อีกอย่างนึงนะพี่นะ แบบไม่ใหญ่มากแต่ตัวมันเต็ม
นี่ ใส่ลงไปได้นี่ ใส่ลงไปได้
มันผ่าใช่ไหม
ควายนาคาเฟ่ โอ้ยตัวนี้ท้องใหญ่อย่างเลยพี่
อ่า
โอ้โห
บนฟ้า
มังกรฟ้า
แม่ช่วยใหญ่
มังกรฟ้า
เข่าโอ้โหเข่า ขี่ได้นะ มาขี่แล้วถ่ายรูปให้
มันสะบัดอย่างนั้นเราจะกระเด็นลงมา
นี่พี่เขาควายเผือกสวยเนาะดูใกล้ๆแล้วอ่ะ
ใช่ เนาะ
ครับ
โอ้โหใหญ่มากอะ
เลยนะมันหินอ่อนเลย
นี่แหละเสน่ห์ควายเผือกอะ เพราะเขาไม่ได้เล่นเนื้ออยู่แล้วอะ
ครับ
ถูกไหม เล่น ใหญ่เล่น ใหญ่แล้วได้สี่แล้วก็ ครับเผือกทางลาวนะมันก็จุดขายอย่างนึง
ครับ
เนาะ
ก่อนฟ้า โหดูเขานะครับเนี่ยเขาเหมือนหินอ่อนเลยครับจับหน่อยนะลูก นอนซะ